เอ้ยมีคนลงนะหน้าเมืองไอ้ตรงพี่หนุ่มอ่ะไอ้อีฟไปช่วยพี่หนุ่มดิ
โอ้ย
ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้วไปช่วยพี่หนุ่มดิ
สู้ๆพี่ สู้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 
เข้ามาในตึกแล้วเข้ามาในบ้านแล้ว ข้างนอกน้องหนึ่งตามดิตามดิในบ้านผมหน้าบ้านผมตามหน่อย ชั้นสอง บนหัว
เอ้า ผมไม่มีปืนเฉยเลยว่า
มันนอนมันนอน
I need a weapon.
เจ็บมากโอ้ลูกซอง100 เมตรไอ้สัตว์โอ้โห แม่งลูกซอง100เยี่ยมชุบเพื่อไอ้เวนไอ้เหี้ยมีอีกไอ้สัตว์
อ๋อ โอเคโอเคพี่อ่ะ
โอ้ลูกซอง 100 เมตรไอ้เหี้ย
เนี่ย ผมให้เอาไปเอาไปเอาไป
พันยาอยู่
หมดละ
อะไรวะ
พันยาอยู่พันยาอยู่
ยา ไหนอยู่ไหนอีกเลือดร้อนว่ะ
อยู่ฝั่ง
ได้พี่ฝั่งนู้นคือฝั่งไหนอะ
ไอ้นี่ไอ้เหี้ยนี่ยังน็อกอยู่นะ
ฝั่งนู้นไง
Marked a location.
เล่น
คือมันเหลือพี่ทำใจ โอ้โหเก็บของตัวทำไมมันเก็บไม่ค่อยขึ้นน่ะ
เปิดกากกันแบบนี้
เฮ้ยมันมาแล้วพี่มันมาที่ผมมันมาที่ผม
ลอง
ไอ้เหี้ยบอลเลย
มันมาที่ผม เออพี่โอ้ยนู่นอยู่บ้านนู้น ยิงยิงใครไม่รู้อะ
Watch out!
เห็นแค่แสงปืนนะเบาเสียงแบบ
อยู่ไหนอีก
ข้างหน้าข้างในมีตัวหนึ่งใช่ปะ
หน้าไหนมาดิ
ข้างใน ข้างในหรือข้างล่างไม่รู้อ่ะ
กูเข้านะ ไหนไหนวะ
ข้างในหรือข้างล่างไม่รู้อ่ะ
มึงฟังเสียงอะไรของมึงวะเนี่ย ลงล่างดิ
เฮ้ยอยู่หน้าผม
โหไม่มี
อีปีโอ้โหเสียวที่ผ่านเลย
พี่ อยู่หลังบ้านวะ
ข้างหน้าอีกขวา
Watch out!
โอ้ยเฮ้ยไปเอ้า
เป้าทำไมไม่ลงข้างล่างอ่ะเขาลงข้างล่างกัน
เบา
เอา
โอ้โหลงมาก
เอ้าอะไรของ
พี่หนุ่มขำหน่อยพี่ หนุ่ม
Watch out!
อะไรของเปาวะเนี่ย
มันมีตัวหน้าอีกก็ตัวนี้ไง
ไม่ใช่ตัวนี้มันคือตัวนี้ข้างล่างนี่
ใช่ อยู่ข้างล่างเฮ้ยพี่เจมส์ระเบิด
ไอ้เอ้าไอ้ชี้นี่ก็ปาระเบิดไม่บอกดิ
โอ้โห
พี่ก็บอกอยู่ว่าลงมาข้างล่างนะเปา
ผมไม่รู้ว่าตรงไหนมันเป็นคือข้างล่างไหนผมยิงแต่ตัวนั้นเองมันเกือบตายแล้วเนี่ย
มาแล้วกูต้องโดนติ๋ม
เรา ไม่ตามมาล่ะ ไอ้ยี่ออกข้างนอกดิ
ผมไม่มียา
โอ้ยเซ็งเหี้ย
เมาจริงแล้ว อะไรของเป่าวะนะ
ขอแป๊บนึง ขอ5 วิเขาลงล่างกันหมดโอ้โห
ก็ไม่ ผมไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีบันไดข้างล่าง
มันอยู่ข้างนอก อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนชั้นสองเสียงอะ
อยู่หน้าผมเลย
ขวามาอีฟข้างหน้าชิดอีฟ
เราขวาก่อนเราขวาก่อน
รู้หน้าเลย บอทนี่วะ
คือเป็นเนี่ยพี่ชุด
หน้าผมในห้องเนี่ยพี่เจมส์
โอเคพี่ ชัวร์พี่หนุ่ม
ใช่มาอยู่ข้างล่าง
เจ็บ มีอีกตัวนะได้ยินเสียงสองตัว
มีตัวเดียวพี่ตัวนี้แหละ
ใช่เหรอ
ใช่ผมเข้า
มาโดนตัวนี้ปะ
พี่เราวิ่งตรงนู้นมาตรงนี้ก็ได้นะพี่เจมส์
ไม่ ชุดอควาแมนไหม
ไม่รู้อะ
ไอ้ที่ยิงผมชุด
ชุดสีขาวอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้นี่ชุดอควาแมนที่ยิงผมอ่ะ
ไอโพไซดอนยังไม่ตายนะ
นี่อะ ใช่ปะ
ไอโพไซดอนอยู่ไหนอะ
มันมีสองตัวได้ยินเสียงอะ
ใช่ไอ้โพไซดอนอยู่ไหนอะ
มันเหลือไอโพไซดอนอะ
แสดงก็อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกเลยพี่
โพไซดอนบนว่า บนบ้านนี้ปะเนี่ย
Watch out!
ผมว่าบ้านนี้นะ ตันเนี่ย ตัว ขึ้นไงเนี่ย เฮ้ย
นั่นไง
ไอสัตว์
นั่นไง
คนไทยซะด้วยนะ
มีอ่ะ
คนไทยซะด้วยนะเราอ่ะเฮ้ยข้างบนหัวยิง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  คิดเลยดาเซีย
อ่านเม็ดเดียว
ดาเซียตรงนี้เอาไปไหนอ่ะ
เฮ้ยซ้าย โอ้โห ผมยิงนู่นอยู่อ่ะ
โอ้ก็บอกอยู่บนรถ ดาเซียเลย
ตาตัวเดียวสวยเอาเรื่อง
เออ สู้ไปเลยพี่เอาก่อนก็ได้ ต้องให้มันได้เล่น
มาแล้วนะโอ้ผมกดแตกเฮ้ย
สวยเอาเดยัดแม่เอาเดเฮียพี่ผมตายก่อนวะ
เยส เอาสอง สองสองพี่ ชุบชุบชุบ
แต่เราก็คิดว่าจะเอาดาเซียก่อน
มันสู้ เฮ้ยมันจะมาสู้ปลาทูได้ไงวะ
ผมก็ไม่เห็นตรงนี้ดิ
เดี๋ยวพอตายก็พูดอีกอย่างพี่อ่ะ
ผม ผมเห็นได้หันแต่ไอ้เสื้อฟ้า
ขออนุญาตเก็บศพนะครับ
ไม่พี่มีอีกตีนึงนะมันยิงไอ้นั่น
ช่างมันพี่
SLR เก็บเสียงอยู่
โอเคพี่
ไม่ใช่ SLR
ไม่ได้
มินิป่ะมินิไม่ใช่เหรอ
ดิมินิพี่มินิ
ได้ยินเสียงอยู่
เหมือนทางขวาเหมือนทางขวา
เฮ้ย ซ้าย
ขวาหรือตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยนี่เปล่าตรงเนี้ย
ขวา ไม่ออกขวาหน่อยพี่
โอ้โหแล้วดูเมืองดิ โอ้โห นี่มันเมืองไอโอลิงนี่หว่าเราตายตรงนี้เลยเนี่ย
รอเฮียอะไรอ่ะอยู่ข้างบนนี่ปืนโผล่พี่หนุ่มตรงนี้เลย
เก็บหมวกก่อน
ล็อกนะผมจะวิ่งนะผมวิ่งโล่งนะผมมันสุดนะ
งั้นผมก็วัดสุด
ตรงไหนอ๋อพี่
ข้างหน้าเลยพี่ช่องโหว่เดี๋ยวบนเนี่ย
เห็นละ
ผมบอกแล้วบนนี้ผมวิ่งนะวิ่งนะวัดสุดนะพี่โผล่นะ
ผมล็อกเขาอยู่ผมล็อกเขาอยู่
พี่ซอยิงนะ
อีวิ่งไปเลยกับพี่เจมส์อ่ะ
ผมวัดสุดนะ
เฮ้ยพี่จะน็อก พี่มันวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วผมกระสุนหมดว่ะ
ไม่อยู่พี่
ลองวิ่งไปฝั่งโน้น
ไม่มันวิ่งไปฝั่งนู้นแต่มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
น็อกน็อกน็อก
เอาโอ้โหเราให้ระเบิดผมแตกหน่อยก็ไม่ได้
น็อกอีก ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเดชได้อยู่
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น มันมีตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
ตัวเดียวยี่อะไรมึงฟังเสียงเท้าดิโอ้ยเบ้ย
อ้าวเหรอวะ
กูตายกูบอกเลยกูขึ้นไปกูตาย
ผมกำลังข้ามผมกำลังข้ามไปนะ
นี่ไง โอ้โหล็อกหมดมึงฟังยังไงของมึงวะโอ้โห
เดี๋ยววะ
ต่อหนูฟังที่ไปเหี้ยไป
เดี๋ยว โอ้โหได้ยินเสียงระเบิดอ่ะ
โอ้ มันไม่เกี่ยวเลยมึงในแมปก็มีให้ดูไอ้เหี้ยมึงดูแมปดิ
เมื่อกี้ฝั่งโน้นยิงเอ้ยนั่นไงมันวิ่งมาแล้วน่ะ ไม่ใช่ไอตัวนี้บอทมันมีคนยิงอยู่ฝั่งโน้น
มีกี่ตัว
ไม่รู้อ่ะตอนมันวิ่งมาชาร์จรอยกระสุน
เฮ้ย มีคนเดิน
โอ้โหไอ้เหี้ยยิงทะลุไม่ได้ไอ้สัตว์
มีอย่างเงี้ยหูดีนะไอ้สัตว์ แหม่ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมจะตามมา
ไอ้ตัวหนึ่งที่ผมโดเนทผมอยู่ไหนวะ
ฝั่งโน้นมี
ลงแม่งไปเลยดิเหี้ย
ฝั่งนี้
Watch out!
มันมีเสียงปืนอยู่
มันเหมือนอยู่บนเขาเจมเขาซ้ายอ่ะ
อุ้ย
โอเคพี่
ข้างหน้าผม
เขาซ้ายที่เรา
อีมันโดนละ โอเคพี่ อีหลังกูบอท ไอเวน
เขาซ้ายที่เราตายกัน
เขานี้ปะ
อ่ะ
Watch out!
ทางซ้ายพี่ทางซ้ายอีก
ซ้ายอีกอ่ะผมเชื่อพี่ได้จริงใช่ปะเนี่ย
ไม่แต่ตอนวิ่งมาช้าไม่มีคนยิงตรงเนี้ย
เอ็มมัน M4 เคาะอยู่ไม่รู้เคาะใครอ่ะ
Watch out!
ไอ้ดอกตกขวาน่าไปขวามั้งผมว่า ประตูเปิดไปทางนี้นะ
กลับไปเอารถก่อน
โบ๊ะขึ้นไปกูตาย
โอ้ผมกลับไปเอารถ
เรียบร้อยคุณน็อกโป้ง
รอเฮียอะไร
แต่เราก็ช่วยไม่ได้นะเพราะผมกลับไปเอารถอ่ะ
ใช่พี่แต่ผมว่าผมคม
พี่ กล่องมี นี่
เงียบด้วย
ฮัลโหล
อืม
อ๋อโอ้
แค่นั้น
พี่พูดสักนิดหนึ่งก็ได้พี่โอ้โหจะได้รู้ว่ากลับไปช่วยไหม
ผมเอาอยู่พี่ผมเอาอยู่
โอ้ โอ้เอาอยู่เฉย
มันไม่ขนาดมือกับวิกกี้หรอก
พอพอน็อกปุ๊บอ๋อผมไปเอารถอยู่
คนละแบบได้เวลาน้องพูดอีกอย่าง
ไปเอารถอยู่โอ้พวกพี่ไปทำไมกันอ่ะตรงนู้น อ๋อเลยนะไม่ได้นะ
มันจะมีติ่มดักผมเอารถปะ
เอาเนื้อเบาจะจบแล้ว
อ๋อครับ
ตรงไหนไม่ mark อีกอ๋อ
ของผมมาไปได้ฮัลโหล
ตรงผมมึงอะ mark ตรงกำแพงดิ
มาทะลุไปดิ
สอนกี่ครั้ง แล้ว mark ทู
Watch out!
อ่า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 ผมมาตรงผมเลยอะ
ไป
อยู่เหมือนพี่พัดเลยมึงนี่ไอ้เหี้ยเป็นสมมันเป็นลูกศิษย์พัด ไม่ค่อยมาร์กเป็นลูกเหี้ยอะไรกันไม่รู้
ตายกูบอกเลยตาย
โอ้โห มันจะหมายังไงมันวิ่งโลกเลย โอ้โห
บ้านสามตัวเลยพี่
น็อกตัวพี่ น็อก
ไปพี่
สาม
เฮ้ย โอ้โหลงไม่ทันพี่หนุ่ม ไม่เชี่ยเอ้ยหลังกำแพงมาพอดีแล้วไปขับยังไงไปจอดอย่างนั้นไอเด็กเหี้ยนี่ มึงวกกลับมาหน่อยสักนิดนึงให้มันระยะเหมือนจะเดินไปชุบท่านเล่นท่านหน่อยได้ไหม ไอ้เหี้ย
เอ้ย อย่าเล่นไปก่อน
ไปกินล็อกสะบัด
มาแล้ว
เกมนึงนะไปเข้าน้ำก่อน
ไปกินล็อกสะบัด
ไอพี่หนุ่มชุบได้เอ้า มาละไม่รอละ
พี่ เจนอย่า
พี่มันชุบไม่ได้เมื่อกี้มันอยู่ใกล้
เล่นไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรพี่
ตรงนี้เลย
Marked a location.
พี่มันอ้อมขวาละ มาละ
แค่มันอ้อมมันก็ตายพี่แค่นั้น
ขวามาพี่ นี่ผมฟรีเลย
เจ็บแล้วนะเจ็บแล้ว
เจ็บสองตัวเลยพี่
พี่ผมพี่ ผมติดมุมว่ะ
เออเอาเรื่องจัด
หมดพี่หนุ่มปั๊มยาพี่หนุ่มน็อกอยู่พี่หนุ่ม
เออ เจ็บ
เหลือตัวเดียวพี่ชุบเพื่อนข้างหน้านี่เลย
ปั๊มยาพี่
ข้างหน้านี่เลย
ครับไปพี่
Marked a location.
อยู่ขวาอยู่ขวาหน่อยพี่
เห็นแล้วพี่เลย
พี่เจมส์แพ้ไม่ได้
ดูหมด
The power of the
ควายน่าเหี้ย
สวยพี่หนุ่ม
Scouts Code.
นีโม่ มาครับมาครับ ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
โอ้เหี้ย แหมจอดตั้ง200 กว่าเมตรไอ้สัตว์ วนกลับมาสักนิดนึงให้มันเดินไปช่วยทันหรือ
ไม่มันวนไม่ได้
สักหน่อยก็ยังดี
มันอยู่บนเขามันอยู่บนเขารถชนกำแพงอะไรเงี้ย
มึงโลกไง มึงโลกอ่ะ เหี้ยถนนเยอะแยะ ชนเข้ากำแพง
ยิงเรียกเผื่อมันจะมาโฉบกูเฉยเลยโอ้โห
เหี้ย